เช็ดข้างในก่อนเช็ดข้างใน เอาหยดน้ำให้ออกทั้งหมด
ไว้ให้เก่งๆไว้ทำเองแล้วค่อยถ่ายเถอะ ไว้ทำเองแล้วค่อยถ่ายเถอะ
ไม่เป็นไรอันนี้เป็นการสอนเจ้าค่ะ
เบื้องต้นใช่ไหม
อ่ะเช็ดฝาบาตรตัวเองเช็ดได้แล้ว
บอกว่าครูบาบอย
เออ จะได้รู้ว่ามีพัฒนาการ
เออเนี่ย ตอนนี้แหละ
เช็ดก่อนเอ้ยเช็ดดีๆไม่ใช่ของเล่นนะ ไม่ใช่ของเล่นนะ
นี่น้องกร
นี่ของเล่นไหมเนี่ยของเล่นเปล่า มันได้ตั้งหลายร้อยแล้วเนี่ย ทำเป็นเล่นไปได้หลายร้อยนะเนี่ย ดีดี นี่ของใครเนี่ยขอได้ปะ ขอได้ปะ
ขอบคุณครับก่อนเลยค่ะ
ขอได้ไหมไม่ขอได้ไหม
เอาครูบาสอน
ขอได้ปะ
ขอบ
ขอบคุณไง
กราบก่อนกราบ
เริ่ม
กราบ
กราบขอบคุณก่อนแล้วเดี๋ยวเอาบาตรไปกินพระอาจารย์
ครูบาบอยก่อนลูก
ไป
กราบขอบคุณก่อน
เอาอย่างนั้นอย่างนั้นบาตรก็ต้องมอบให้ครูบาบอยไปนะ
พรุ่งนี้อดบิณฑบาตเลย
พรุ่งนี้ไม่มีบาตรกินข้าวนะ เอานี่ออก
โอ้ตอนนี้เสียงเสียงเป็นแล้วนะ
ของ ของก้อนไง
ขอบคุณแล้วไงไม่ใช่เหรอครับ
บอกว่าของก้อนไง อ่ะมานี่อ่ะ
เราไปเอาบาตรมาก่อนไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งจูไปเอาบาตรมาก่อน
ไม่เอาเอาบาตรก่อน
ไม่ใช่ไปเอาบาตรก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีบาตรกินข้าว
มันรู้
กราบ
รู้อะไรขึ้นมาเยอะ
พุทโธ
กราบก่อนลูก
กราบพุทโธก่อน
เอง
กราบครูบาบอยก่อนลูก เออเก่งจัง เก่งจัง
สาธุโอ้โห
เก่งจังเลย
ลูกใครเอ่ยลูกใคร
แม่อะไรนะ
ฮะ
แม่น้องกร
ก็ถามว่าลูกใครเหรอครู ของใครนะนี่ของใคร ของกรครับครับผม ของใครนะ
ก็ก็ผม
โอ้
บายบายด้วยก่อน
แม่โทรศัพท์แม่
มันน่ารักเกินอะ
โทรศัพท์แม่
โทรศัพท์ไม่เอาแล้ว
แม่อยู่ที่ครูบา
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมเอาผ้ามาด้วยนะ